ไป้ดิพี่น้องได้เขามาก็ฝากกดไลค์กดแชซ่ด้วยพี่น้องเด้อกำลังต้องเกี่ยวเข่าพี่น้องเลยเกี่ยวเข่ายังโบเดี่ยวเนาะบท่านในเดี่ยวเถื่อพี่น้องมาเกี่ยวสองสามบันเกี่ยวสามแล้วกัน มิต่หญ้่พี่น้องเอากลกได้อากาศท้อนหอนการหอนได้

ก็งามอยู่พอมาดำเหนยังโมง,งามปันนีบางไฮเนาะกูไลคเขามากกับฝากกดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องเดอ้สอส่งสายจวดสนแนลนะพี่น้องฝากติดตามย,ยูทูบได้เด้อคลิปนี้ก็ซ้ำนิดนึพี่น้องเดอ้อเกี่ยวขอกอนอาจจะคลิปเดียบบวเดียวจะเขื่อก่อน